สวัสดีครับ เราก็มาพบกับ กล้องส่องพระสยามกับอาจารย์สุทัศน์กันต่อนะครับ คลิปนี้ก็มีพระให้ชม ที่ผมได้สะสมตั้งแต่เป็นวัยรุ่นนะครับ ก็ได้มาจาก ปู่ย่า นะครับ แล้วก็ตาแล้วก็คุณพ่อ แล้วก็ไม่ได้มาสะสมจาก ที่ได้เป็นข้าราชการรู้จัก ผู้ที่เขาเก็บผ้าไว้นะครับกับชาวบ้าน ก็เป็นครูที่กำแพงเพชรสุโขทัย นะครับ แล้วแต่ผมเป็นคนเกิดจากนครสวรรค์ ราชยาวแล้วก็มาอยู่พิษณุโลกอำเภอบางกระทุ่มนะครับ แล้วก็ไปอยู่กับอาที่เชียงราย นะครับ ก็อยู่หลายจังหวัดนะครับ แล้วก็ เอ่อแล้วก็ไปอยู่ที่จังหวัดกำแพงเพชรด้วยบรรจุที่กำแพงเพชรเดี๋ยวมาชมกันฮะว่าวันนี้จะเอ่อจะได้เอาพระอะไรมาให้ชมนะครับ ก็มาดูในแผงอีกครั้งหนึ่งนะครับ ให้ ดูใกล้ๆเลยนะครับ นะฮะค่อยๆดู อันนี้สององค์ซ้ายนี่ล้าง ตรงนี้ยังไม่ได้ล้างนะฮะองค์นี้ผุ นะครับ เหลือแต่องค์ นะครับ แต่ไม่รู้ผุยังไงสวยหรือเป็นแบบนี้ผมไม่เข้าใจนะฮะ คือก็เป็นพระ เหมือนกันนะ นะครับ แต่ออกมาแล้วเขาเป็น ลักษณะเขาออกมาอย่างนี้เองนะครับนะ นะครับที่มีล้างก็มีคือผมได้มาจาก ของเก่าก็อย่างเงี้ยแล้วล้างบ้างเอาไปเนี่ยอันนี้ครับ องค์องค์นี้เดี๋ยวดูนะฮะ แวบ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  เนี่ยครับพอแวบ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 เนี่ยเห็นไหม นะครับ เดี๋ยวดูใกล้นะฮะ เนี่ยครับ เนี่ยเต็มเลยนะครับ คล้ายๆเป็นกากเพชรอะแต่ไม่ใช่กากเพชรนะเพราะผมไม่ได้เอาใส่เลยผมล้างแบบใช้ น้ำยา ขัดพื้นกระเบื้องนะครับ ตามห้องครัวห้องอะไรอย่างเงี้ย นะครับที่ ที่เรียกว่ายี่ห้อเป็ดเงี้ยนะครับ แล้วก็ ขึ้น คล้ายๆเป็นเพชรเลยนะ ผมก็ไม่ทราบว่า แต่แต่จริงๆแล้วผมเรียก แร่แร่เงินนะครับ มือไม่นิ่ง <laughs> ไม่เหมือนกับเอ่ออันนี้ผมไม่ได้ใส่ ขาตั้งนะฮะมือจับอ่าให้ดู นะครับ อ่า เนี่ยครับอันเนี้ย ให้ดูอีกครั้งหนึ่งนะครับเนี่ย เป็นเนื้อเนื้อเกินที่อยู่หน้าน่าจะเกิดอยู่ที่ในกุนะครับแน่นเลย ติดแน่นเลยแล้วก็องค์ นี้ที่มีมีมีหลายองค์นะฮะที่อยู่บ้านก็มี ที่ เป็นคล้ายๆชามสังคโลกอยู่ไหนอ้อนี่ไง ครับคล้ายๆน้ำแต่ไม่ใช่ผมเช็ดให้ดูแล้วนะอ่ะเดี๋ยวให้ดูให้ชัดนะ เนี่ยครับ อันนี้อันนี้จะเป็นสีสีส้ม นะครับ เนี่ยเป็นสีส้มนะครับเนี่ย คล้ายๆเป็นน้ำมันอะไรอย่างเงี้ยนะ นะครับ เคลือบ นะครับ มีหลายแบบ กล้วยตากก็มีหลายแบบนะครับ แต่เนื้อนี่ แล้วเบานะ แกร่งมากก้องแก้งก้องแก้งเลย นะฮะ นะครับ คือ เนื้อเขาจะแกร่งนะครับบางครั้งผมทำหลุดมือนะฮะ ก็ถ้าถ้าถ้าไม่สูงเกินไปก็ไม่เป็นไรแต่ว่าล่วงหลุดมือ ประมาณสักคืบเงี้ย ไม่เป็นไรนะฮะเพราะว่าเนื้อเขาแกร่งผมออกมาดูเรื่อยฮะ วันๆก็ไม่ได้ไปไหนก็มาส่องพระดูนะครับ อ่าครับถ้าอยากจะชม นะครับก็โทรมาพูดมาคุยกับผมครับอาจารย์สุทัศน์มั่นเขตวิทย์วันนี้ก็ให้ดูเรื่องเกี่ยวกับ พระ กล้วยตากหรือฝักดาบนะครับมีหลายพิมพ์มีทั้งเนื้อชิน แล้วก็มีทั้งเนื้อดิน นะครับ พบกันใหม่ ในคลิปต่อไปเดี๋ยวมีเยอะฮะเดี๋ยวก็ค่อยๆทยอยออกคลิป ดูกล้องส่องพระสยามกับอาจารย์สุทัศน์มั่นเขตวิทย์ คลิปนี้ก็ขอสวัสดีไว้เพียงเท่านี้สวัสดีครับ